สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โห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 อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเขาหนีห่าว
นี่หาว
ซินเจียยู่อี่มีหนี้ต้องใช
อ่า เอาไปเล้ย5 บาท
ใช้หมดแล้วตอนเนี้ยไม่ได้เป็นหมายถึงหนี้นะ
ใช้แล้ว
เงิน
เงิน มันหมดไปตั้งแต่สิ้นเดือนธันวาแล้ว
ถูกต้องจะตกใจ
เออ ตกใจสิฉันก็ตกใจเหมือนกันแกจันตัวแรงส่องหูแกก็แรง
จริงทำไมเราเจ๊กได้ขนาดนี้
เออ
เราจีนได้ขนาดนี้
นั่นน่ะสิ มันไม่ใช่เกี่ยวกับอะไรที่เราจะทำตอนนี้เลยเนี่ย
ใช่ แต่เพราะว่าวันนี้เราต้องแต่งตัว <laughs> ชุดนี้พอดี เราก็เลยอ่ะเอาซะหน่อยเพื่อความบันเทิงของทุกคน
อืม
วันนี้นะคะเราจะมาทำ line up
ได้ลาได้ยามได้เลิกได้เลิกได้ยามแล้วที่จะมาอัปเดตกันหน่อยว่าปี 2023 เนี่ย มันมีอะไรน่าดูไหมแก
ถูกต้อง
เออ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากค่ายแรกเลย
อุ๊ยแกจะพูดเลยเหรอ
พูดเลยนั่นก็คือค่ายแมนด
แมนดี
นั่นเองทุกคนที่เราจะรู้จักในนามของดูมันดีเนาะ
ซึ่งเราก็แอบงงว่าเอ้ยมันคืออะไร
อืม
มันดูเป็นมีชื่อนี้ผุดขึ้นมาใหม่
เป็น production เป็นอะไรไปที่เราได้เห็นในรักก็รักดิ
เออ ใช่ ใช่
อืม
เออแล้วก็ในครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ ซีรีส์เรื่องของนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อือฮึ
ศักยภาพเขาเนี่ย
อืม
บุคลากรเขาเนี่ยมันเยอะซะจนแบบเสียดายของบวกด้วยกับศักยภาพการทำ sound
อืม
production ต่างๆบทต่างๆทุกอย่างคือเขาเหมาะที่จะแบบเป็นค่ายอ่ะ
อือฮึ เออเป็นค่ายที่ครบวงจร
เออที่ ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่า line up ทั้งหมด 6 เรื่องของวันนี้นะคะ
อืม
มีเรื่องอะไรบ้าง และจะมีเนื้อเรื่องอะไรที่แปลกใหม่ไม่เคยเห็นในเมืองไทยหรือเปล่า
อุ้ยน่าลุ้นจังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับกับ
แมนดี้ line up 2023 เหมือนใบหวยนะ
Mandy Line Up อืม
โอ้โห
ถามจริง เรื่องนี้ต้องยอมโลเขานะ
โอ้โห ใหญ่จริง
ใครอะพี่ซีเหรอ
น่า
และขาดไม่ได้
โอ้ย เอา คือไงอ่ะ
กิรติกลับบ้านกลับชาติเวอร์
เอ้ยแต่เขาก้มหัวให้นะ เป็นลูกน้องเหรอ เป็นบริการ
เป็นบริการฟิล
เฮ้ย
ก็ดูเป็นปัจจุบัน อุ้ย
เอ้ย
อ๋อเป็นบูเป็นอะไรเหรอ
โอ้ย เป็นนายน้อยอย่างเงี้ย โอ้
อุ้ย
ย เอ๊ะ
ฟิลเจ้าชายบอดี้การ์ด
ทำไม
ข้ามฟ้า
ฟ้า
ป้องคณิน
เคียงเธอ
ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคุณ
อุ้ย
งั้นถ้ากระหม่อมจะทำเกินหน้าที่ ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
อุ๊ย
เอ้ย โอ้ย เอา
ขนลุกไปหมด
เข้าใจปะ
เขาทำแน่นเนาะ
เหมือนว่าพี่ซีเป็นบริการดใช่ไหมแล้วน้องเป็นรัชทายาทเป็นเจ้าชายแต่น้องดูแสบนะ
อืม ใช่ ใช่
ดูจากคำพูดเนี่ย
ดูหยิ่งดูเย่อยโส
เอ
ด้วยความเป็นเจ้าชายแหละนี่ว่า
อ มีอีโก้ถืออกถือตัวอยากเห็นหนูนิวลุคนี้เหมือนกันนะเราเห็นแต่นิ่มๆน่ารักหวานๆนะ
เอ อ เนาะ เป็น feel แบบขี้เหวี่ยงอะไรเงี้ย
เจ้าชายเหรอเราเคยมีไหมน่ะ เจ้าชายเหรอโอ้
ไม่มีไม่มี
ใช่ไหมก็มีคนมาปองร้ายก็เลยต้องแบบว่ามามีบริการนั่นแหละ
อืมเกินหน้าที่ได้ไหม
เกินแค่ไหน มี limit เป้าเรารู้เหมือนเราจะไม่มี limit เลยอะ
เดี๋ยว จะโดนบั่นคอไม่รู้ตัว เอางี้
จริงอ่ะก็ผ่านไปแล้วเรื่องแรกนะคะกับเรื่องข้ามฟ้ามาเคียงเธอ
อืม มีมาด้วยเหรอ ข้ามฟ้าเคียงเธอ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่สองเลยนะคะกับเรื่อง
อย่าเล่นกับ ฮะ อัน อย่าเล่นกับอนล <laughs> อ่านไงไม่รู้อ่ะ
ฉันคิดว่ามันชื่อณดลมาตลอดเล่นกับณดลอ่ะ best friend story bed ที่ไม่ใช่แปลว่าดีแต่เป็น
เออ
bed ที่แปลว่าเตียง
เอออุ้ย
งงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
คุณเคยมีความสัมพันธ์แบบ
อุ้ย
Best friend ไหม
หน้าใหม่หรอ
อืม
Best
อุ้ย
อืม
friend ที่ไม่ใช่ best friend นะ
หลอกเขาอยู่ใน
เสื้อคู่ปะเนี่ย
เราต้องทำข้อตกลงกันก่อน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ห้ามทำให้ตัวกูเป็นรอย กูไม่ชอบเห็นตัวเองเป็นรอยจำๆ
อุ้ย อุ้ย
ห้ามทำตัวลุ่มล่ามในออฟฟิศ คนอื่นห้ามรู้ แล้วก็ไอ้เจดห้ามรู้เหมือนกัน
อ๋อนี่เหรอ
และถ้ามึงหรือกูเจอคนที่อยากคุยหรืออยากคบด้วย เราต้องจบความสัมพันธ์นี้ทันที รวมไปถึง ถ้ามีใครอยากหยุด ก็ต้องหยุด มึงลืมข้อตกลงของเราเหรอ ที่ออฟฟิศคนเยอะแยะ ถ้าเผื่อมีคนรู้อะ
แค่ลองดูก็ได้
มึงทำอะไรของมึงอะ
เหงาอ่ะ ไปหาได้ไหม วันนี้มึงไม่อ่านแชทกูเลยนะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ไม่ชอบหน้าแม่งเลยว่ะแม่
อุ๊ย
โอ้
งจ้องจะแดกมึงอะ อยู่กับกูอะไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะ ถ้ามึงมีอะไรไม่สบายใจ บอกกูได้ตลอดเลยนะ
กูไม่ได้ชอบมึง มึงไม่ได้ชอบกู มันก็แค่เซ็ก
เมื่อกี้แม่กูโทรมาเขาจะให้กูไปดูตัว
แม่เกลียดเอื้อที่ชื่อเอื้อชอบผู้ชายไม่ใช่เหรอ
เกลียดแล้วแกเลิกได้ไหมล่ะ
อุ๊ยเบอร์ใหญ่เลยนะ
ตกลงมึงจะไงต่อ
อภิรดี
กูขอเวลาหน่อยนะ
มึงไม่โอเคที่มีอะไรกับกูใช่ปะ
มึงลืมเรื่องนี้ไปเถอะ แล้วกูหวังว่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้กันอีก มึงเป็นอะไรของมึง
กูหึง
มึงอย่าเอาคำพูดแบบนี้มาพูดเล่นกับกูนะ
ถ้ากูไม่ได้พูดเล่นน่ะ
มึงไม่เคยจริงจังกับใคร
ดราม่าจัดอ่ะ
อ๋อ อื
กูสัญญา
ม
โห
อะไรที่มึงไม่ชอบกูจะไม่ทำ
อย่าเล่นกับอนล
ใส่นี้ให้ดูได้ปะ
นี่คือคำขอจากการพนันของเราหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าบอกว่าไม่ใช่อ่ะ
เอ้ย
อุ้ย กระต่ายน้อย
อ๋อจังวันโอ้
ลิขสิทธิ์แรงเวะ มันก็ลง YouTube
มันแบบว่า
แกดราม่าแน่ แกมึงจุกแน่เรื่องเนี้ย
มันจะเป็นบ้า
<laughs>
เป็นบ้าจริงแบบอาจจะเป็นต้นเรื่องแบบ ให้เรื่องแบบ
เออ เพราะว่ามันเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือทั้งเรื่องเลยอะ
ใช
มีก่ฎมีเกณฑ์อะไรที่ห้ามล้ำเส้นหรือว่า
อืม ก็คือคบกันเพื่อเรื่องเซ็ก จุดเริ่มต้น เป็นอย่างนั้น เนี่ยเขาบอกว่าโค้ชอะอย่าไปลงสนาม พอลงสนามแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันอย่างหมา
มันทำไม่ได้
อะนักแสดงก็คือ
เออคือใครอันนี้หน้าใหม่จริง
น้องเน็ตแล้วก็น้องเจมส์
อืม
ใช่ก็คือเป็นนักแสดงหน้าใหม่นั่นแหละก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราได้เห็น
อื ม
teaser แล้วเนาะแต่อันนี้ก็คือลืงลึกกว่า
อ ม อืมอืมอืม
แล้วดวงสมพงษ์อะไรไม่รู้ <laughs> เจอน้องเน็ตกับน้องเจมส์อะ เกือบทุกงานที่
อ๋อที่เราเจอบ่อยๆนะ
เราเคยไปเจอกันครั้งหนึ่ง
เออ
ใช่แล้วฉันก็ไปไอเนี่ย Y Space
เออ
ฉันก็ไปเจออีกครั้งหนึ่ง แล้วฉันไปทำงานที่พัทยาฉันก็ไปเจออีกครั้งหนึ่ง
อืม สมพงษ์เวอร์อ่ะคู่นี้ไม่แน่
คู่นี้ไม่แน่
เอออาจจะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเรา
เอ้าแต่เขาทำดีมาก
เอ้ย ใช่ไหม
คือฉันอยากรู้ว่า NC แล้วคือเราเห็น NC มาหลายแบบแล้ว
อืม
ซึ่งมันก็ว่าไม่ได้หรอกว่าซีรีส์วายมันต้องมีใครจะสามารถถ่ายทอดออกมาให้เรารู้สึกว่า เขามองมุมไหนอยู่
ใช่ใช่ใช่เขาจะสื่อสารอะไร
ใช่
อืม
อย่างเรื่องแบบแถวมาเฟียอย่างเงี้ยมันก็คืองานอาร์ตใช่ไหม
อืม ใช่อืม
อย่างเรื่องบรรยากาศที่เราให้ไปที่สุดของใจอย่างเงี้ยมันก็คือแบบอันนั้นคือ
ใช่
real มาก
อืมส่วนอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ
แล้วก็เลย
มันต้องเป็นความลับอะ
ใช่ไหม
เกตว่าห้ามมีรอยขีดข่วน ห้ามแสดงออกห้ามในออฟฟิศก็คือแบบมันน่าจะสนุกตรงนี้
อ่า เออ
อืม
แล้วมันก็น่าจะมีหลายๆแบบ
อืม
ให้ดูฉันก็เลยแบบว่าแอบตื่นเต้นอยู่ว่าเขาจะนำเสนอยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ขอไม่ไหวแล้ว อ่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องเนทแล้วก็น้องเจมส์ด้วยนะคะอย่าเล่นกับ
อ่ะเอาลอนอนอรอ
ทำไมเราถึง
<laughs>
ฉันไปเอาณดลมาจากไหน
เนี่ยก็ เออว่ะหรือว่าแกแหละผิดเอง
เออ
ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วอ่ะ
จริงฉันท่องมาตลอดเลยนะว่าอย่าเล่นกับณดล ฉันอ่านผิดแหละฉันขอโทษ
หลอกต้องอ่ะก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องก็มาดูเรื่องต่อไปนะครับว่าจะออกมาแนวไหน จะสนุกหรือเปล่ามาดูกันกับ
พี่เจตคนกลาง
พี่เจตคนกลางฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าคนกลางคืออะไร เอาแล้ว
โอ้ยลูกของฉันลูกติ่มซำของฉัน
เอาหรอ
ใช่
อ๋อมันอยู่ในเรื่องเมื่อกี้ด้วยนี่
ใช่ใช่
อ๋อเป็นเส้นเรื่องเดียวกัน
อืม เนี่ยลูกฉันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฉันก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ย
อุ้ย
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ชื่อของผมคือเจตนิพัฒน์พนักงานออฟฟิศคนกลางๆ
อ
อ๋
เออืเจดรูปที่
ม
อ
มึงส่งมาให้อ่ะมันขึ้นเว็บไม่ได้ว่ะมึงส่งมาให้กูใหม่หน่อยดี
งานไทยโปรตีนญี่ปุ่นที่ดูไม่เหมือนงานญี่ปุ่นมึงทำอยู่ใช่ปะ
พี่เจด layout text งานเซลล์อ่ะแม่งไม่เหมือนกันเลยเว้ยทำไงดีวะ
โอ้ยรีบมากทำไมไม่สั่งแต่เมื่อวานวะ
โนบิตะมาก
อ๋อเออ อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นคนกลาง
อ๋อ
พี่เจดครับ
อุ๊ยอุ๊ย
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ใครอะบอสเหรอ
รู้ รู้ รู้
ฝึกงานหรือเปล่าเขาใส่ไทยมหาลัยอะ
แต่เดี๋ยวก่อน น้องฝึกงานเขาทีทคนกลางดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม อันนี้จะออกแนวขี้เล่นเนาะ
final.jpg final จริงๆ .jpg final จริงๆโว้ย แอโรแต่ขอแก้อีกนิด
อยู่แล้ว กูเข้าใจเรื่องนี้ ที่สุด
โลโก้พี่เจตคนกลาง
อ๋อก็นักแสดงเรื่องเมื่อกี้ด้วยถูกไหม
อืมอืม
โอแน 2023
อ้า
เป็นเซนโซนเหรอ
กูอยากขำก่อน น่าจะเป็น มุดแบตจะหมด
อืมอ่ะแล้วเป็นไรอะ
เสียบก่อนเดี๋ยวจะพูดนาน เธอมันเจี๊ยบมากเลยอ่ะ มันเจี๊ยบอะเข้าใจปะมันเจี๊ยบสุดๆไปเลยอ่ะ
มันออกแนวกวน
เออมันน่าจะเป็น feel น่ารักสดใสนิยายจำใส feel นั้นอะไรหรือเปล่า
ๆใช่ไหมเหมือนแบบสอดคล้องกับ
เออ
ภายในออฟฟิศอะ
อ่ะ
เออแบบเรื่องราวมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออพี่เจตคนกลางฉันนึกว่าเขาเป็นลูกคนกลาง
อืมทีแรกก็เข้าใจแบบนั้น
อ๋อหมายถึงว่าเป็นคนกลางที่คนอื่นก็มา
ภาษาต่าง
เออดึงงานจากเขา ก็คือน้องยิม
อืม
นั่นเอง
อืม
คู่กับน้องติวเตอร์ที่มาเป็นนักศึกษาฝึกงานนะ
อ่า อันนั้นก็ดีไม่ไหว
โอ้ดีจริง
เนาะ
แบบทำไมเขาหล่อได้ขนาดนี้นะ
อืม
นั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วว่าจะเป็น จิมมี่กับทอมมี่เล่นแต่ทีนี้ว่าก็อย่างที่แฟนคลับได้รู้นะให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี
เออ อืม โอ้ยเสียดาย้จัง
ใช่ก็เลยได้น้องยิมกับน้องติวเตอร์มาสานต่อซีรีส์เรื่องนี้ให้แฟนๆได้ชื
อ
ม
ม
อ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสองคนด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานด้วย
นะครับเป็นไง
โอเค มันน่ารัก
สวิงนะสวิงนะสามเรื่องเนี่ยครึ่งทางเนี่ย
เฮ้ย
โคตรสวิงอ่ะ
จริงไม่เหมือนกันสักเรื่องเลยอ่ะ
ไม่เหมือนแตกต่างมากเลยอะ
โอ้ยฉันแอบฝันหวานแล้วฉันอยากดูและเรื่องต่อไปคือ
อุ้ย
ที่ฉันบอกว่าในนิยายมันแบบว่า
มันต้องมี
มันต้องมีมันต้องเป็นเรื่องเต็ม
ใช่คือเราก็แอบแบบ มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็ว่าทำไมห่วงจัง
อ่ะถูกต้อง
ตอนนิ่งเฮียก็หาว่าซื้อตอน EP หนึ่ง
อ่ะ
ต่อภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่ง
แล้วก็ทำไมห่วงจัง
เออไม่ค่อยมีบทบาทแล้วก็แบบงงๆนิดนึง
อืม
เอาล่ะทุกคนมัน
ไม่ต้องรีรอแล้วมันมาแล้วกับ
ดื้อเหียก็หาว่าซนโอ้ตายแล้ว
ดื้อเฮียก็หาว่าซนซนไหม
เดี๋ยวคนอ่านนิยายจะรู้
มี เออแกอ่านอีกแล้วอะ มันยังมีซนกว่าหนูเกื้ออีกเหรอนี่ว่าคนเดียวก็นิ่งๆแล้วนะหรือว่าซนดื้อเงียบ
ฮะ โอ้ยมันสนเรื่องอะไรมันมีหลายเรื่อง อ่ะทุกคนไปดูกันดีกว่าค่ะ กูตื่นมาได้แบบนี้ไหม
อืม ฝันร้าย
จะดื้อกับเฮียใช่ไหม
อุ้ยเอาแล้ว
ที่เฮียเขาเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะว่าเขาความจำเสื่อม
เอ้
เดียวคิดมาตลอดอะ
ย
ว่าเฮียไม่เคยรักเดียว เฮียยี่เขามีคนอื่นอะ
ใส่เหมือนฉัน
คนเดียวอยู่ไหน แต่กูรู้สึกเหมือนน้องจะไปจากกู
เดียวจะย้ายไปอยู่ที่สวิตอะ
คนเดียวตอบไลน์เฮียหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมอ่ะ ฝัน
เราจะไม่บอกหรอกว่ายังไง เพราะเราอ่านนิยายมาแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นนะแก
แต่ว่าสิ่งที่เขาเสนออยู่ตอนเนี้ยก็คือความไม่เข้าใจกันของเฮียแล้วก็คนเดียว
อืม อืม จนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมบางอย่าง เลยเหรอ
โศกนาฏกรรมเลยเหรอ
หนักไปเหรอ
หนักไป เออเกิดอุบัติเห
อื
ตุนะ
ม
ก็ในความที่แบบเขามีปม แต่มันก็พูดไม่ได้เนอะมันก็คือการ spoil เออมันมีปมที่ทำให้คนสองคนอะเข้าใจผิด
เออ อ่า
แล้วมันก็กลายเป็นว่าเขาก็ต้องแบบมี routine ที่รู้สึกอึดอัดใจต่อกัน
อื ม อืมอืม
เฮียก็แบบไม่กล้าจะเผยความรู้สึกคนเดียวก็คิดว่าเฮียไม่รัก
อ่าเข้าใจกันคนละแบบ
แต่ว่า อื
อืม
ก็นั่นแหละฉันรู้สึกว่าฉันต้องตีกับเฮียอี้อยู่แหละ
เอาก็
จริง
แกต้อง
อยากเอากบไปตบปาก
เอ้ย
พูดงี้
พูดออกมา
พูดไม่อะไรไม่พูดแล้วดุมาก
อืม
เป็นเสือหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็นล็อกไวเลอร์
อืมแต่อันนึงเหมือนดูจากปกแล้วเนี่ยแปลกใหม่
อ่ะฮะ เออเหอะ
แปลกใหม่เหมือนไม่เคยมีมาก่อนเลย
เลย
ว่าด้วยเรื่องของพีเรียดในปี 2023 เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะเออซึ่งเรื่องเนี้ยชื่อเรื่องก็คือภพเธอภพที่เป็นภพชาติอะ
อ๋อตายแล้วเกิดใหม่อยู่คนละภพภูมิ
ใช่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะข้ามกระจกมาหรือเปล่าหรือว่าจะย้อนแบบแม่มณีอะไร something
หรอเป็นปลาบู่ไหมแบบตกน้ำแล้วก็ไปเป็นปลาบู่แล้วก็เกิดมาเป็นต้น
อันนั้นอีกเรื่องนึงค่ะตกน้ำมาอีกเรื่องนึงค่ะ
มะเขือ อะ
บ้านข้าง
อ๋ออ่ะโอเค เดี๋ยวก็มาดูว่าบ้านนี้จะตกอะไร
ๆใช่ใครมาก่อนได้ก่อนอยู่แล้วกับภพเธอ Love Upon a Time
ปุ๊บ
เห็นไหมล่ะ
อุ้ย มีอะไรฉันเล่นอีกแล้วอ่ะ
มึงเล่นได้เล่นเยอะแน่ แต่ละเรื่อง
ใครอ่ะ
นูนิวเหรอใช่ปะ
เอ้าน้องเจมส์
ใครอ่ะ
อย่าเล่นกับไอเนี่ยอโดนอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ไหมเห็น
เชื่อไหมครับว่าผมได้ถูกย้อนอดีตมากกว่า 400 ปี
ฝันเก่งเนาะนางเอกเรื่องนี้
อืม
อุ้ย อุ้
อุ้ย
ย เอาล่ะ อุ้ย ลอเรน เอาล่ะ
นายขนมต้ม ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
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 มันแวบอ่ะ
เนื้อมันเต้นเลยอะ
มันแวบแวบอ่ะ
ทำไมมันอุ้ยเขาทำแอดดีนะเนี่ย
มาน้อย แต่อิมแพกมาก
อ่า
โอ้
เอ๊ะ
โหทำไมหน้ามนกันจังอะ
โอ้โห
ต้องมีอะไรกับแหวนแน่
เอ้ยรถชน พบเธอ อุ้ยทำไมขนลุกเป็นไรอ่ะ
ทำไมต้องเป็นตัว W
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ยมึงตื่นเต้นใครตื่นเต้นใคร
มันเต้นนักมวยนักมวยอย่างเงี้ย
เจมส์หรือเน็ต น่าจะเป็นน้องๆที่เพิ่งเข้ามาค่ายในค่ายแน่ๆเลย
หน้าใหม่เหรอ
เออใช่ในค่ายเห็นเขาเปิดอยู่ว่าจะมีนักแสดงหน้าใหม่ในค่าย
อืม
เพิ่มเข้ามา พบเธอเธออีกแล้วเธอคนนั้นคนที่เรารอหรือเปล่า
น่าจะแหวนปะเท่านั้นอะแหวนสีเหลืองอะทำมาลง
เราอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเชื่อมกันด้วยเรื่องอันใด
แต่เมื่อกี้ตัดให้เราไม่รู้เรื่องเลยนะ
เออ
ว่ามันเป็นเรื่องอะไรแค่รู้ว่าพีเรียดแหละแต่ว่า
<laughs> ว่า เออ ต้นสายปลายเหตุอะมันเชื่อมกันยังไง
ใช่ไม่มีคำพูดเลยเอาละพีเรียด
แข่งกันเล
เอ้ย
ย
เอาสิมา
ก็เดี๋ยว สิ้นปีเรามีเวลารางวัลพิเศษของเราพีเรียดยอดเยี่ยมแห่งปีไหนๆ
อุ้ยวัดเลยเหรอ
ปีนี้ก็คือแบบว่าเยอะอะ
เยอะเยอะมีพีเรียดเยอะ
แต่อยากให้ทำ
ไม่รู้ว่าแหละใครจะมาก่อนมาหลังอ่ะเดี๋ยววะมันต้องชิงส่วนแบ่งทางการตลาดกันแน่นอนอ่ะ
คุณภาพ ถูกต้องอ่ะใครจะเป็นคุณท่านคุณหลวงองค์เอ๋ยใดๆใครจะถูกโหวตเดี๋ยวเรามาติด
อืม แต่แกน่าจะจองอีเย็นไปแล้วล่ะ
คุณพี่เจ้าค่ะ
กลม
เดี๋ยวเจอเลยทุกคน
อืม
ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยมันได้มีกิจกรรมไง
ทาฟันด
อยู่แล้วมันจุกตรงนี้อยู่แล้วทุกคนอยากให้ติดตามนะไม่ใช่เรื่องนี้นะมาถึงฉัน
ำไม่รู้ไปเรื่องไหนไม่รู้แต่งทุกเรื่อง
แต่งหนึ่งเรื่องอ่ะเรื่องต่อไปเถอะ
โอ้ย ทำไมอ่ะ
เพราะว่า มีแขกรับเชิญพิเศษในเรื่องนี้ที่เป็นสามีของฉันอุ๊ย
เอาอีกแล้วเหรอแกพูดได้เต็มปากเนาะอายมั่งบางทีอ่ะเป็นสาวเป็นแซ่อะ
เพราะว่ามันขาดแคลนผู้ชายที่เราชอบคือผู้ชายในโปสเตอร์เท่านั้น
ก็เป็นสามีแล้ว
ใช่
อืม
ก็คือเรื่องเนี้ย ก็คือมีพี่บุญ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
อุ๊ย จริง
เซอร์ไพรส์นะ
มีพี่บุญเล่นอยู่ในเรื่องนี้แล้วก็มีน้องบอส จากบรรยากาศรักพี่พายุ
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
พี่พายุ
รวมดาวเหรอ
ฉันตื่นเต้นมากฉันอยากทำ react ฉันอยากเป็นผีฉันอยากเป็นซอมบี้ฉันอยากผุดขึ้นมา
อืมก็ อะไร
คือมันตื่นเต้นอะ
อยากเป็นคนตาย มีใครอยากเป็นคนตาย
ฉันอยากผุดออกมาจากใต้ดินขึ้นมาเลย
อืม กู
อยากขึ้นมาหาเขา
อ่าเอาเรื่องอะไรล่ะ พูดมาเนี่ย
ก็คือมหา
อ่าน
ก็จำไม่ได้
เอาเหอะเอาเหอะ
จำแต่ผู้ชายอะไม่ได้จำในเรื่องทุกคน
เออ อืม
ก็คือเรื่องมหาลัยคลั่ง Zombie Survivor Series ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลย
อันนี้ก็แบบใหม่อะสิ
เออนึก
อืม มันก็แบบใหม่เหมือนกัน
เออ
ให้บท
อืม
เนี่ยแล้วเขาชอบทำถูก
อุ้ย นี่
อุ๊ย
เนี่ยรวมทั้งหมดมาเลย
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาหมดเลยเหรอ
เนี่ย
อุ๊ย กูคมแฝก
โอ้ยเอ้า
ลองด้วยเหรอ
เอออืม น่าจะแบบอุ้ยโอ้สิ้นปีเลยปะ
อุ๊ย อุ๊ยอันนี้พีค โอ้ยโอ้ย
อุ้ยทำไงอ่ะ
อุ๊ยเราแอบอยาก
อุ้ย
อุ๊ย
เอ้า
อยากเห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วนะ อุ๊ย
อืม เอ้ยเอ้า เอ้าอะไรวะเนี่ย มึงเอ้ยอุ๊ยอืม มึงเราไม่เห็นตัวเลยนะ
อย่าดิ้งเนี่ย
โอ้ยกูอยากกรี๊ดขอกรี๊ด1 2 3 4กรี๊ดอ้าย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 
โอ้ย
โอ้
อุ๊ย
ย
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้
อุ๊ย เราอยากเห็นอะไรแบบนี้มานานมาก เราอยากเห็นอะไรแบบนี้ในเมืองไทยมานานมาก
ไม่อยากเห็นหมายถึงว่าอิสราเอลอะไรอ่ะดีนะกูจบมหาลัยมาแล้วไม่งั้นไม่กล้าเดินในตึกแล้วนะตอนเนี้ย
น่าดูเนาะ
จริงกลัวเมื่อกี้เข้าใจปะมันมีเรื่องอะไรนะที่เกาหลีดังๆ Train of Busan ปะ
ใช่ Train to Busan
เอ อ เธอคือมันใหม่มาก
ใช่คือยังที่ไทยยังไม่ค่อยมี ซีรีส์ที่มันเป็นแบบซอมบี้
เออ
ขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมที่ไทยไม่ค่อยทำ
เพราะว่ามันดูไม่อินปะซอมบี้อ่ะเพราะเราไม่ได้มีต้นกำเนิด
ดูห่าง อ่า
ใดๆซอมบี้ผีชีวะนู่นนี่นั่น
โรคระบาดต่างๆวิ
เรามีเจ้าแม่นาคี
เออ
เราจะอิน
เราไปในทางความเชื่อความอะไรไป
<laughs> เราเชื่อเนี่ยแล้วคือเขารวมนักแสดงแบบ
ข้ามค่าย
หลายคน ใช่
แบบโดดเลยอ่ะ
มากหน้าหลายตามากนะตัวเด่นๆก็คือคนสำคัญทั้งนั้นเลยอะ
จริงจริงจริง เป็นเหมือนเป็นโปรเจกต์พิเศษอะเนาะ
เห็นไหมแล้ว production เขาดีอะแก
ใช่
ใช่ไหม
คือกำไรชัวร์สำหรับคนดูอ่ะ
อืมถูกต้องการตัดต่อภาพสีอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราเห็นทั้งหมด6เรื่องอะทุกอย่างคือเฉดแบบคือแตกต่างกันไปเลยอะ
อืม ก็ถึงบอกไงว่าเอาละ ใครมาก่อน line up ใครมาก่อนได้เปรียบ
อืมอืมเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกที่นึง
ใช ส่วนแบ่งทางการตลาดอ่ะเราได้เต็มเต็ม
เราได้กำไรอยู่แล้ว
เราได้กำไรอยู่แล้ว
ค่ายนี้ยังไงก็ได้กำไรฉันพูดเลยเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่สำหรับเรื่องนี้ขนลุกมากฉันคิดว่าน่าจะมาปลายปี
อืม
เพราะว่ามันรวมขนาดนี้แล้วอะเนาะ
มันต้องเป็น all star
เออใช่ ทุกคนมาดูเถอะอยากให้ดู
อืม
อยากให้ mass อะอยากให้น้อง go inter ไปแบบถึงขั้นแบบต่างประเทศเลยอะ
น้องๆเหมือนซีรีส์เกาหลีอะที่แบบว่า
เออใช่
ซีรีส์ดังแล้วก็ดังไปเลย
ใช่เป็นสากลไปเลยอ่
ใช
ยากให้น้องมี world tour ใหญ่ๆจริงช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานแมนดีชาแนลด้วยนะคะทุกคน
นะ แมนดี ชาแนล สนุกครบรสนะถ้าว่าไปเนี่ย
จริง
มีความแปลกใหม่หลากหลายเกิดขึ้นแน่นอนในปี
จริง
2023
ว้าวทุกอันนะว้าวทุกอันเดี๋ยวมาเจอเราเลยว้าวแน่นอนนะคะทุกคน
ก็เราติดตามนะครับว่าจะ react เรื่องไหนบ้าง ยังมีการซาวเสียงด้วยนะ ไม่ใช่ว่า 6 เรื่องนี้เราจะทำนะ
พอเราทำไม่ไหว
<laughs> ไม่ได้จะหยิ่งอะไร
ไอ้ใช่หญิงว่าไม่ทำหรอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แบบคิดดูดิ แล้วถ้าเกิด line up ของค่ายอื่นมันมี 6 เรื่องแบบเนี้ย
ต้องลาออกอ่ะเป็นอาชีพ reaction มีเงินเดือนไหม เอาเงินเดือนหน่อย
และที่ line up ที่จอดอีกประมาณ 3 ค่าย
จริงที่ยังไม่ได้ทำเราขอโทษด้วยเราทำอันนี้ก่อน
นั่นเราคิดดูสิว่าเราจะ react หมดได้ยังไงนะแฟนท่านผู้ชมเห็นใจ และอาจจะโหวตกันมานิดนึงว่า
อืม
ควรทำอันไหนเป็นพิเศษ
เรื่องไหนที่ทุกคนรออยู่ช่วยเม้นมาหน่อยเราจะได้แบบเอ้ยอันนี้10คะแนนอันนี้8คะแนนอันนี้7คะแนน
ใช่ เดี๋ยวโหวตเลย เดี๋ยวโหวตเลย
อ่ะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะว่าปี 2023 นี้มันแน่นอนมันคือสงครามของซีรีส์เราจะไม่เรียกว่าซีรีส์วายนะเราจะเรียกมันว่าซีรีส์คุณภาพค่ะทุกคน เอาละค่ะวันนี้นะคะอย่าลืมทุกคนมาโหวตหน่อยว่าทุกคนรอคอยเรื่องอะไรกันอยู่ทำไมเราต้องแบบ spoil เล็กๆก็ได้
อืม
ทำไมเราต้องแบบพี่เรื่องนี้ห้ามพลาดต้องทำเดี๋ยวนี้
อืม
ทำเลย
ใช่
นะ
เราก็จะเก็บมาแล้วก็มาทำการบ้านกันนิดหน่อย
อ่ะ
หรือไม่ทำเลย แล้วก็ <laughs> react ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาติดตามได้ทางช่อง doo yong a ของเรานี่เลยนะครับ ในปี 2023 เนี่ยรับรองสนุกแน่
โอเควันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจส่งมาด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบา
บาย
ย
ฮ่อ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 
แต่ฉันอยากเป็นซอมบี้ ฉันอยากตามไป ฉันอยากไปเจอเขา
เหมือนสุดใหญ่เกาะกระจกกับแกค่ะ <laughs> เหมือน